คือมึงหน้าไอด้าเท่ากับพื้นเลยอะตอนเนี้ย ไม่จริงๆมึงเห็นหน้าใครสู้ไม่ได้
โอ้โห มึงดูขนตาล่างอีตู่
มึง
กูอยากเปลี่ยนคอนแทคเลนส์เลย
ตาคนละสีด้วย
เพราะว่าอะไร
เพราะอะไร
อีกอันนึงคอนแทคเลนส์แห้ง
ไอพวกคนไม่มีคู่เขาอยู่กันยังไงหรอ
แฟนอยู่บ้าน
1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3
ทึ่งไปเลยอะดิ
ปึ้ง
ถ้าถามว่าได้อะไร passion ล้วน
นี่
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
เที่ยวไกล
เที่ยวไกล
เที่ยวด้วย สวัสดีจ้า
หน้าตาลื้อดูอิดโรยนะ
โอ้ทำไมมันดูง่วงขนาดนี้วะหรือไม่ได้ง่วงกูง่วงเอง
มึงนอนกี่โมง
ตี 3
ตื่น
11 โมง8 ชั่วโมงพอดี
โอเคก็เยอะนะ
เออก็นอนพอดีแล้วนะ กินกาแฟด้วย
ฉันนอนตี 5ตื่นบ่ายโมงครึ่ง
เออ เฮ้ย ก็8 ชั่วโมงนะ
8 ชั่วโมง
เออ แต่ว่ามึงต้อง10 ชั่วโมง
ถูก
อ่ะ แล้วอันนี้คือ Friendship Hi <laughs> สองคนแรกค่ะที่มาถึงเก่งยังเลย
ตู่มันอยู่บ้านมัน
เออ คนแรกค่ะที่มาถึง ถ้าไม่นับคุณเนย
คือวันนี้เราจะทำคอนเทนต์นะคะทุกคนแต่งเป็น Sanrio ซึ่งคนเยอะมาก
ไวป่วง
หาทำทำไมไม่รู้ เราไม่มีสปอนเซอร์ด้วยแต่สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ถูกต้องค่ะ มึงกูอยากเล่าจุดแรกที่แบบไลน์กรุ๊ปมันโดนตั้งอะแล้วกูแบบกูไม่รู้ว่านี่คืออะไรแต่ขอบคุณที่ให้กูเป็นคิตตี้แต่ว่าสรุปทำอะไรนะสิ่งเหล่านี้คือทักมาแล้วก็แท็กว่าไนท์คิตตี้แล้วกูแบบทำอะไร
คือทุกคนน่ะคิดว่ามึงรู้อยู่แล้ว คือพวกกูคุยกันมานานแล้วโปรเจกต์เนี้ยแต่แค่ไม่ได้บอกมึง
เออ ไม่รู้เลย กูงงเลย ตั้งกูมา Sanrio กูแบบเออดีแต่อะไรนี่คืออะไร
เข้าใจเขาว่าอยู่ด้วยกันจนคิดว่าบอกไปแล้วปะ
เออกูแบบงงเลย
ไม่มีใครบอก
มึงโอเค thank you ไปเรียบร้อย
ใช่กูขอบคุณที่ให้เป็นคิตตี้แต่ว่ากูไม่รู้ว่าทำอะไร
ตอนนี้สมาชิกมีตู่ในไอด้าแน่นอน แล้วก็มีมินชี่นะคะ แล้วก็มีแม็กซิม แล้วก็มีพีม
ใช่ มาดูกันว่าใครจะแต่งเป็นอะไรแต่ว่าแน่นอนฉันเป็นคิตตี้และคุณตู่เป็นคุโรมิ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะกลายเป็น vlog ที่แบบป่วงๆนิดนึงเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะมาก และตอนนี้กูค่อนข้างที่จะหน้าสดมากมึงก็เช่นกัน เดี๋ยวเพื่อนคนต่อมาเดี๋ยวไนท์จะเป็นคนถือกล้องพาไปแนะนำเอง แต่ว่าจะมากันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ในตอนนี้เพราะว่านัดเวลาหลวมๆมาก นัดว่าถ่าย5 โมงนะใครจะมากี่โมงก็มา แต่ตอนกูมาบ่ายโมงครึ่งอะ
กูบอกว่านะถ่าย5 โมงนะกูมาบ่ายโมงใครจะมากี่โมงก็มา
เออ แล้วถ่าย after ก่อนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยถ่าย before
ใช่ เพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องล้างหน้าอยู่แล้ว
บังคับให้ทุกคนล้างหน้า
กูอาจจะอยากกลับหน้าคิตตี้ก็ได้เดี๋ยวไปสั่งแบบ drive thru
อะไรครับเนี่ย
โอเค นั่นแหละไปก่อนรอช่างแต่งหน้า
finish look finish แล้ว
และนี่นะคะคือมินชี่ที่มาแล้วไม่ใช่นี่ค่ะนูนแต่ว่าอันนี้คือหน้าที่คิตตี้เริ่มมาละ
ว้าว นี่แหละจ้างได้นะคะน้องปอนรับแต่งหน้านะคะ
เออ นี่นะคะ
นี่แหละนี่แหละ
งานชุมงานชุม
งานชุมเมื่อเช้าไม่แต่งมานะคะตี 4วิ่งงานวิ่งงาน
เวอร์
วิ่ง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 อย่าเขินอย่าเขินสายตาล็อกแรก
ไม่น้องนั่งนิ่งเลยตอนนี้
ตาดำล็อกแรก อ่ะตู่แนะนำก่อนสมาชิกโอ้โห
โอ้โห
สภาพกูกับมินชี่คือแบบมินชี่ทักมาหากูว่ามึงกูเหมือนหมาเลยวันนี้กูบอกว่าทุกคนเหมือนหมา ทุกคนเหมือนหมาในตอนนี้
เหมือนหมาเลย
อีมินชี่คือผิวแบบลูกหลานคนจีนมากอีดอก
ทำไมทุกคนพูดเรื่องผิวอะ
มินชี่
ขาวมาก
ว่าอันนี้ออกแดดบ้างปะ
ออกนะไม่ได้ทากันแดดตัวด้วยนะ
เออมันเป็นบุญวาสนาไงเข้าใจปะ
คิตตี้จังมาแล้วค่ะมาคนแรกเลยเชิญคนแรกเลย
นี่ล่ะ
สวัสดีจ้ามาแล้วจ้าวิ่งงานที่3ของวันเฮ้ยโคตรจะมีทีมไฟโคตรจะแบบ professional
เฮ้ยอันนี้เหมือนงานวัดจริง
ออกแนวแกงกันป้าซีนกัน
อันนี้หน้าคือธรรมชาติใช่ปะ
ธรรมชาตินี่ผิวจริงๆเลยไม่ได้ลงอะไรเลยธรรมชาติเออ
อันนี้ธรรมชาติแบบไหนกลัวทโยม
อันนี้กินโมโลโกโลจี้มาแล้ว365 ปี โมเลกุลจี้นี่เพราะว่ากินจริงอะไรจริงนะคะเฮ้ย tie-in เหมือนว่าเขาสปอน
คือมึงหน้าไอด้าเท่ากับพื้นเลยตอนเนี้ย ไม่จริง
เฮ้ยโกยเธอ
โกยเพลงโกยเธอยมร้องไงวะ
มันมีหลายเพลงมากเลยเฮ้ยเรา vlog นี้ได้อะไรจากเพลงโกยเธอยมเอ่ยขอบคุณน้องปอนที่เดี๋ยวจะช่วยรังสรรค์ makeup ให้วันนี้นะคะเพราะว่าเห็นหน้าทุกคนแล้วกลัวสู้ไม่ได้กลัวฝีมือตัวเองสู้ไม่ได้ก็เลย
มึงเห็นหน้าใครสู้ไม่ได้
โอ้โหมึงดูขนตาล่างอีตู่ มึงเนี่ยกูอยากเปลี่ยนคอนแทคเลนส์เลยแต่กูเอาคอนแทคเลนส์สีฟ้ามาหรือว่าควรเปลี่ยนคอนแทควะกูเห็นเดี๋ยวแต่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนคอนแทคเพราะว่า
ผิวหน้ามึงมันแบบสว่างใบเท่าพื้นจริง
เรายังต้องใช้ไฟอยู่อีกเหรอกูอยากจะรู้พี่ออนถือไฟมานั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนคอนแทคเลนส์เพราะเราเห็นคอนแทคพี่ตู่แล้วเรายอมไม่ได้เราต้องฟ้าสู้เจอเลยขอแต่งหน้ากันนะจ๊ะ น้องปอนคือแบบ
คิตตี้เสร็จแล้วค่ะ My Melody ก็เสร็จแล้วค่ะคุโรมิก็เสร็จแล้วค่ะแต่ตอนนี้
แป๊บนึง
ยังมีปัญหาอยู่
กำลังเลือกขนตาล่างอยู่เพราะว่าเดี๋ยวสู้เพื่อนไม่ได้นะคะแต่ตอนเรามีสมาชิกใหม่เพิ่ม
เรียกว่าโขกหน้าใหม่เลยฮะเพราะว่าสู้เพื่อนไม่ได้สักคนโอ้โห
แต่งแต่บ่ายโมงครึ่ง
ถูกต้องมาก
ผมกำลังตะลึงอยู่กับหน้าเพื่อนเนี่ยเขาเนี่ยโอ้โห
ตอนส่องกระจกอะใครวะ
ใครเนี่ย
มึงวันนี้กูเหมือนเดินอยู่ในแบบ
เหลือง
นี่แต่ว่าเป็นเดินอยู่ใน Sanrio วันนี้ชุดของไอด้าเป็นแบบ
เมื่อกี้หลบแทบไม่ทันเลยอะ
หลบตาแทบไม่ทันเลย
มึงกูเหมือนจะเป็นตากุ้งยิง
ตากระตกเลย
เออมันเกินไป
ตอนนี้นะคะก็คือขาดคุณพีมแค่ท่านเดียวแล้วตัวเขียว
รอพีมาซึ่งเป็นเคโลโลตอนนี้กำลังทาตัวเขียวอยู่
ปีพอเคโลโล
เอาเค
โลโลมันคือนี่
อ๋อเหรอเคโลปี้เหรอโอเคนั่นแหละแต่ตอนนี้กำลังแบบลงผิวงานผิวงานละเอียดอยู่
ถ้าสมมติว่าคลิปนี้ on แล้วฝากไปดูใน TikTok ด้วยไปตามดู TikTok ของเราทุกคนด้วยมึงเคยเห็นมัดคอตที่โดนจับมายืนแล้วก็แบบโอเคต้องยืนตรงนี้อะค่ะเดี๋ยวรอพีมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันแล้ว
bye bye จ้ารอแป๊บนึงเดี๋ยวใส่วิกแล้วเดี๋ยวใส่วิกแป๊บตันตันตัน Now he think about me that I know that they are
<laughs>
มึงร้องได้จนจบเลยยังไงไม่โดนลิขสิทธิ์
เป็นซาบีน่า
I can't relate ไม่ติดลิขสิทธิ์
มันเอาจบจริง เฮ้ยใกล้ไปเปล่า
ไม่เนี่ยเขาถ่ายอะไร
เออแบบใกล้
เฮ้ยตาคนละสีด้วย
เพราะว่าอะไร
เพราะอะไร
อีกอันนึงคอนแทคเลนส์แห้ง
อ๋อก็เลยใส่คนละสี
เราก็เลยใส่คน
feel เก๋
ไม่ได้เก๋ไม่ได้คิด อุ้ย layer custom มาก พูดไปเรื่อย
แล้วจะใส่เสื้อคลุมนี้ด้วยเหรอ
ก็รู้สึกตอแหลดีนะถ้าใส่
ก็ถูกแล้วก็ถูก
เพราะว่ามึงปิดดีแล้วถ้าไม่ใส่
จะเป็นยังไง
ถ้าไม่ใส่ตันตันตัน
ไม่เราเซนเซอร์โป๊กว่าเดิมนะคะ โป๊กว่าเดิมอีกอะ
คือตอนนี้มีแล้ว5มนุษย์เหลืออีก1มนุษย์ค่ะที่ยังไม่มา
ตัวเขียว
ใช่
มันโดนสาปให้ทาตัวเขียวตลอดไปปะ
หรือว่าอยากใช้ให้หมดสิ่งที่ซื้อมา
ทุกคนครูจินฉันมาละ
บัตไป
อยู่ไหนอะ
ไม่ต้องใส่วิกผมก็เหมือนแล้ว
ความแค้นครั้งที่ 1430 ของฉันกับ
ไอ้พวกคนไม่มีคู่เขาอยู่กันยังไงหรอ
แฟนอยู่บ้าน
แต่ธนาเห think about me every night
เฮ้ยมีคนลองถูกแล้ว
โอเคขอถ่ายงานแป๊บนึงนะคะ ตัดภาพไป
ตึงหงาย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 
หงายโอเค โอเค กูอีกแค่นี้ด้วย ยากเชียว
ปึงทีนี้ไปกันคนละฝั่งมึงกับแม็กซิมต้องไปฝั่งเดียวกันเพราะว่าเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้
เราไปปึ้งมินชี่ไปทางเดียวกัน
เปิดวงข้างในเปิดวงข้างใน
ลองทวนหนึ่งรอบ
มา ตึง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 
ตอนที่เราเลยนี่อันนี้คือเท่าขนาดเท่ากันไหมหมายถึงว่าระดับ
ขนาดแบบ
โอเคขนาด
ขนาดก็ใครชูก็ชูเหมือนเดิม
สมมติว่าสมมติฉันลงนี้ไงฉันก็ติดแค่นี้
ใช่
หงายก่อน
อย่าลืมหงายเริ่มจากขวาก่อน1 2 3 4 5ยัง7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3 4ตีหัว5 6 7เก็บ
feel ประกวดชิงช้าสวรรค์ contest รอบฤดูหนาวนะคะ
2 2 3
รอบฤดูหนาวกึ่งร้อน รอบฤดูหนาวกึ่งร้อน
แป๊บนึงนะ
และอีตู่ก็
คนกลางต้องเป็นคนทำคนแรก
มี behind the scene แบบตู่ชวนกูมาทำอะไรอ่ะแบบอย่างนั้น
อันนี้ความในใจ
อะไรกับกูหรือเปล่า
นี่คือคอนเทนต์ของมินชี่
ตู่แกพูดมา
ทำอะไรไม่ตอนแรกกูคิดว่าจะให้อีแบดแบดเป็นคนกลางตรงนี้
ก็แบดแบดไม่อยู่คนแรกไงตรงกลางเนี่ย อ๋อมีที่มึงทำนี้เลย
โอเค
ก็1 2 3 4 5 6 7 8
2 2 3 4เดี๋ยวกูบอกว่าใครก่อนนะมินชี่ก่อนมินชี่
อ่ะรอบซ้อมรอบซ้อม
สองซ้อม
ซ้อมมาส่งจริงไง
พร้อมกัน
อ๋อพร้อมกันก่อน
มินชี่เดินขึ้นมามินชี่เดินขึ้นมา
โบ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 
เออไอ้โทษกูเอง
กูตามมึง
เออ
อีด้าผิดค่ะ
กูนึกว่ากู
เออ
กูถูกแล้ว
ก้าวขวาไม่ได้หรอ
สรุปมันเป็นก้าวไหนก่อนนะ
มันก้าวซ้าย
ก้าวซ้ายมือขวา
ก้าวซ้ายมือขวา
แต่ว่าทุกคนต้องเปลี่ยนมุมเพราะว่า
อยู่แล้ว
ทุกคนบอกว่าหนูเต้นผิดแต่หนูเต้นถูกแล้วค่ะ
ใช่
หนูเต้นถูก
ต้องรออาจจะต้องแบบเคลียร์ตรงนี้เราค่อยถ่ายอ่ะ
เออแบบ
แต่ว่าเราซ้อมไปก่อนเราซ้อม
เปิดไฟเต็มเต็มเปิดไฟเต็มเต็ม
อีเหี้ยคนละลาย
คนละทางแน่นอน
อ้าวมินชี่ อ้าว
อ้าวเอ๊ะไม่เหมือนที่คุยกันไว้
อ้าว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 
อ้าวคุณครูคะ
อ้าว
นี่คนแรกนะ อ้าวกูขอโทษ
อ้าว
อีนาย
เหมือน
ได้แล้ว
งานทรงเจ้า แต่ว่าแค่เป็นทรงเจ้าซาไอเนี่ย Sanrio เมื่อกี้
ไม่แต่กูเข้าใจแล้วว่ามาสคอตมันเหนื่อยแค่ไหน
เหมือนพ่อแม่กับลูกกับอีดอก
3 2 1 support ผู้หญิงคนนี้อยู่
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเลย
support ผู้หญิงคนนี้ได้สาม
แป๊บนึงกูยังไม่ทันทำอะไรเลยพวกมึงเปิดแล้ว
ให้มินชี่พูด3 2 1ก่อนปะ
ต้องเดินเข้ามาได้ปะ3 2 1
เอาหรือว่าเราเดินจ้ะ
ไม่เป็นไรอ้าวอะไร
หรือว่าเรา
เดินเข้ามา
คือถ่ายธรรมดาไม่ได้พวกมึงต้องมีมุม
มึงออกมาให้มินชี่อยู่คนเดียวก่อนนะเออ3 2
แล้ว3 2 1เดินเข้า
เอากูมาทำอะไร
สงสารมินชี่บอกกูเอากูมาทำอะไรอ่ะ3 2 1
แม่ทำเสียงมาหนูจะเอาไปเป็น แม่ทำเสียง
เอาใหม่อ่ะ
3 2 1
3 2 1 support ผู้หญิงคนนี้อยู่ได้ไหมฮะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะนี่เอาไปเลย3 รอบเลย
อุ้ยยอนยังมาแอบดูหนูโปอยู่ ยอนยังมาแอบดูหนูโปอยู่
แบบว่านั่งๆ
เฮ้ยเขินนะมิวเขินนะและถูกสาบนะคะ ให้ทาสีเขียวตลอดไป
โหแล้วเท้านี่ก็คือทาสีเขียวมาแล้วอ่ะ
ใช่
เรียนยันเท้าแล้วกูตกใจคิดว่ามึงนั่งแวนมาแบบเขียวหมดกูแบบ
นะแล้วพิมพ์กลัวกบอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ได้กลัว
ไม่ชอบกบ
เออมันเป็นกบใช่ปะ
ไม่เลยนะมึงมันน่ารัก
จริงๆกูชอบคิตตี้ไง เออ
ไป
จริงๆจริงๆชอบคิตตี้ไง
เดินหนีดีกว่า
เป็นผู้ดำเนินรายการให้กูหน่อย
โอเคครับเอาละค่ะช่วงนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะคะไม่ถามอะไรหน่อยนะเจ๊
ไม่ถาม
อ้าว
คือเป็นตากล้อง
อ๋อให้พูดไปเรื่อยๆเหรอ
การพูดไปเรื่อยแกะเชื่อมโยงต้องมา
เริ่มจากเสร็จแล้ว
พูดภาษาอังกฤษดิ
ภาษาอังกฤษ
โอเค I believe that
I believe that
I believe that
พูดไม่ถ่ายใคร
นี่นะคะทุกคน
และนี่ก็คือ total look นะคะ
อึ้งทึ่งทึ่งไปเลยอะดิ
ปึ้งปึ้ง
ถ้าถามว่าได้อะไร passion ล้วน
นี่
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
รักษาไว้นะคะคนที่จะเบียวไปด้วยกันแบบนี้
แล้วก็โปรไฟล์ Friendship Hi เปลี่ยนแล้วทุกคนเฮ้ยแต่ยังไม่ได้ถ่ายนะเนี่ยตอนถ่ายยังไม่ได้ถ่ายนะ
ก่อน
ใช่
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกๆ Super Thanks ด้วยนะคะ
ให้มินชี่แล้วก็พีมแล้วก็แม็กซิมฝากช่องทางนะคะอ่ะ
มินชี่ทุกช่องทางนะคะปึ้งสั้นสั้น
maxim.p ทุกช่องทางนะคะ
ตึ้งอ่ะ
I'm not real พิมทุกช่องทางนะคะ
ตึ้ง
ขมวด
ตึ้งขมวดค่ะ
แล้วก็ขึ้นพร้อมเพย์ตรงนี้นะคะสแกน
Super Thanks ไม่ต้อง
แต่ไม่ต้อง
ลูกค้าเข้าได้ครับมีตั้ง6คน
เย้
ดูไว้นะคะคุณลูกค้าเนี่ยตัวอย่างงานเนาะ
pilot
เข้ามาหน่อยเราต้องได้ขายเป็นแพ็ค
นี่แพ็คนี้
อันนี้คือ pilot เข้าได้เลยนี่คือตัวอย่างงานแบบแกล้ง
ๆนี่ขนาดไม่มี
นี่ขนาดไม่มีสปอนเซอร์นะเนี่ย
ถ้ามีสปอนเซอร์จะ
ก็จะทาตัวเขียวอยู่ทุกคน
เฮ้ยอ้าว
ได้อยู่แล้ว
ได้ดี
ไปดีกว่าบ๊ายบาย
บาย